โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นรถอะไรกันดี เออจริงๆแล้วผมก็เล่นรถเป็นหลายคันมากแล้วนะครับผมแต่ว่าคันที่ผมยังไม่ค่อยได้แตะเลยก็คือ BMW นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น BMW กันบ้างนะครับไป เข้าไปที่โรงรถของเรานะครับ มาดูซิว่าเรามี บี เอ็ม อะไรอยู่บ้างนะครับผมเคยมีความฝันเหมือนกันนะว่าอยากจะขับรถ บี เอ็ม สักครั้งในชีวิตเนี่ยชีวิตนี้ต้องได้มาครอบครองสักหนึ่งคันนะที่บ้านนี้ขับแต่รถญี่ปุ่นนะครับผมรถยุโรปนี่ไม่เคยผ่านหูผ่านตามาก่อนเลยนะ <laughs> เอาล่ะวันนี้เรามาเล่น บี เอ็ม คันไหนดีอ่าผมมาเล่นคันนี้ดีกว่าทุกคนน่าจะสนใจกันเยอะนะครับผมนั่นก็คือเจ้า BMW ไอ แปด นะครับผมตอนนี้ผมมี ไอ แปด อยู่สองคันนะครับมีเป็น ไอ แปด กับ ไอ แปด Roadster นะครับ ไอ แปด Roadster นี่ก็จะแบบว่าเปิดหลังคาได้นะครับผมเอาคันนี้ไปเล่นดีกว่าทุกคนเย้สีส้มครับสวยมากครับผมสวยงามสวยงาม ว้าวดูนั่นสิครับ โอ้โหถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะถึงจะซื้อได้นะทุกคนนะ <laughs> ต้องถูกกี่ใบเนี่ยต้องถูกอย่างน้อยสองใบนะครับ นะถึงจะซื้อได้นะครับโอเคครับและนี่ก็คือ BMW ไอ แปด Roadster นะครับผมซึ่งเป็นรถแบบสองที่นั่งนะครับจะมีเครื่องยนต์อยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับนะคันนี้จะเป็น รถที่มีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านี่จะอยู่ด้านหน้านะครับผมเป็นรถขับเคลื่อนจะบอกว่าสี่ล้อหรือสองล้อดีคือแบบ จะบอกว่าไงดีอะมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะครับจะควบคุมการทำงานล้อของคู่หน้านะครับผมแต่ถ้าเป็นล้อคู่หลังเนี่ยจะเป็นการควบคุมจากเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมที่วางอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับรู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสามสูบนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับสองร้อยสามสิบแรงม้านะครับผมโดยประมาณนะเห็นด้านหลังหรือเปล่าจะมีเขียนระบบ e-drive นะครับผมคือเป็นระบบที่เราสามารถปรับให้ขับแต่ไฟฟ้าก็ได้นะครับถ้าขับแต่ไฟฟ้าอย่างเดียวรถคันนี้มันก็จะเป็นรถขับเคลื่อน ล้อหน้าไปนะครับแต่ถ้ารถคันนี้เข้าโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่มันก็จะใช้ทั้งไฟฟ้าด้วยแล้วก็ใช้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะครับผมรูปทรงนี่แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ฝาถังน้ำมันนะครับเป็นฝาที่เอาไว้ชาร์จ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้านะครับผมส่วนถังน้ำมันนี่จะอยู่ด้านนี้ครับอ่าจะอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะครับผม ก็เจ๋งดีนะครับเปิดหลังคาได้แถมยังแบบมีระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยนะครับผมเข้า photo mode ดิแวบจะได้ซูมได้นะครับ รถคันนี้ก็ สังเกตที่โลโก้ดีๆครับโลโก้จะต่างจาก บี เอ็ม ทั่วไปนะครับก็คือจะมีแถบสีฟ้าหุ้มอยู่นะครับผมบ่งบอกว่าเป็นรถตระกูล ไอ นะครับเห็นจุดด้านหน้าตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะเห็นแล้วอยากได้มาขับเหลือเกินนะทุกคน <laughs> ลายเส้นนี่คือสวยมากนะทุกคนนะ ตรงนี้นี่เขียนว่า Roadster ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นตัวที่หลังคาแข็งน่าจะเขียนว่าคูเป้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นี่สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะเป็น รูนะ รูให้อากาศนั้นผ่านเข้ามาตรงนี้ครับ เป็นช่องอากาศนะครับผม คล้ายๆกับว่าตรงนี้มันทำหน้าที่แบบคล้ายๆแบบเป็นสปอยเลอร์อะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นไฟเบรกนะครับ เป็นรูปตัว ยู นะ สวยดีสวยดี แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะฮะ ก็เจ๋งดีครับผม สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยคันนี้เปิดประตูยังไงนะครับ ที่จับประตูอยู่ตรงไหน <laughs> เอาจริงผมดูรถคันนี้ตอนแรกๆก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าจะไปเปิดประตูตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วมันเปิดประตูตรงนี้ครับทุกคนนี่ นี่เห็นไหม มันมีที่เปิดอยู่แบบหลบอยู่ เออเท่ดีครับเท่ดีนะ ภายในรถนี่ ผมซูมเข้าไปไม่ได้ว่ะ ออก photo mode ก่อนแล้วกัน ไปเป็นประมาณรายการเรานี่จะกลายเป็นรายการแบบว่ารีวิวรถไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ประตูเปิดคล้ายๆแบบปีกนกเลยนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะครับเฟียวฟ้าวก็เก็บของไม่ได้ครับด้านหน้าต้องมาเก็บของด้านหลังนะครับผม แล้วด้านหลังนี้เราจะมองไม่เห็นเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเขาปิดอยู่นะฮะ ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ อย่างว่าแหละเนาะ รถแบบนี้มันไม่ใช่รถขนของนะครับ มันเป็นรถที่เอาไว้ขี่แบบเท่ๆนะทุกคน เข้าไปนั่งภายในกันก่อนดีกว่า ชวบ อ่า เข้ามานั่งภายในแล้วครับ ภายในรู้สึกว่าจะหรูมากๆเลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าว อยาก อยากขึ้นไปขับรถจริงๆซะเหลือเกินนะครับผม <laughs> คันเกียร์ก็ยังเป็นคันเกียร์อยู่นะครับผม เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้ มีปุ่มสตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม e-drive นะ บังคับให้ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับผม เฟี้ยวฟ้าวมีจออยู่ตรงนี้นะครับ เออ สวยดี ใครมีตังก็บริจาคมาให้ผมก็ได้นะ สิบสอง ล้าน ผมจะได้ซื้อ บี เอ็ม มาขับนะครับ <laughs> ไหนขอสตาร์ทเครื่องนิดนึง ชูแวบ อ๋อ อันนี้คือแบบเราสตาร์ทแบบโหมดสปอร์ตเลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นโหมดปกติเนี่ย ที่ไม่ใช่โหมดสปอร์ตเนี่ย มันจะสตาร์ทแบบว่าใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือหน้าจอเป็นสีแดงแล้ว แสดงว่าเป็นโหมดสปอร์ตอยู่นะครับ นี่ จะบอกว่ามันไม่ มันไม่มีเข็มแล้วนะ หน้าจอวัดความเร็วอะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ โคตรเท่ จะบอกว่าที่ผมไปดูมานี่คือเสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้แรงอะไรนะทุกคน แต่เสียงที่ออกมาจาก รถคันนี้มันเป็นเสียงสังเคราะห์ครับผม คล้ายๆกับเปิดลำโพงนะทุกคน <laughs> เออ ผม ผม ผมก็แบบ หึ จริงเหรอพี่วะ เท่ดีเหมือนกัน เท่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาคันนี้มาแต่งกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปกันที่ดีไซน์เลย เพราะว่าของแต่งไม่ค่อยมีนะทุกคนนะ ไปที่ดีไซน์ที่เขาแต่งกันดีกว่าว่าเขาแต่งกันเป็นแบบว่าแนวไหนนะ ผมก็ไม่ค่อยได้แต่งรถ บี เอ็ม นะครับ ไม่เคยแตะเลยก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนนะครับ จริงๆรถลายเส้นแบบนี้มันแต่งยากว่ะ นะ แล้วการแต่งรถนี่ก็มันเป็นสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วครับผม มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพี่อั๋นแต่งรถไม่ถูกใจเลยนะ <laughs> เอาไปเปลี่ยนสีอย่างเดียวก็พอแล้วผมว่านะ ก็สรุปเลยนะครับ ก็คือว่ารถคันนี้มันเป็น sport mode ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคันนี้มันก็เลยขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม เอ๊ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ไม่ได้แรงมากมายอะไรนะทุกคนนะ เย่ นี่คือเสียงเครื่องเดิมนะครับผม ไหนไปแข่งกันสักนิด ช่วงแรกๆก็ลองขับแบบเดิมๆไปก่อนนะครับผม มาครับ อุ้ยไฟหน้าสวยว่ะ ไฟหน้าสวยจริง อ้าว บี เอ็ม ทั้งนั้นเลย มาครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู ดู ไอ แปด ไปครับ นี่เครื่องเดิมนะครับ ยางเดิมนะครับผม เปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียว ขับดีครับผม เพราะว่ามันขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เอ ดับเบิลยู ดี ครับผม จะเข้าโค้งจะอะไรก็แบบไม่ค่อยปัดเท่าไหร่นะ แต่ว่า เอ ไอ มันบังผมว่ะ ผมต้องแซงไปให้ได้ก่อน แซงมันไม่ได้เลยว่ะ มันบังเราตลอดเลยว่ะ ไปครับ เบียดมัน เออ ไปเว้ย แซงเว้ย แซงเว้ย กว่าจะขึ้น สองร้อยห้าสิบ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับผม ก็คือรถเรามันไม่ได้เครื่องเวอร์วังอะไรนะ ถ้าอยากให้เครื่องแรงกว่านี้ก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปยัด วี สิบ วี แปด อะไรอย่างงี้ดีกว่า รับรองว่าแรงกว่าเดิมแน่นอน ก็คิดดูดิว่าเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหลังอ่ะเป็นสามสูบนะครับ สามสูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ กับข้างหน้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม รวมๆกันแล้วก็ สามร้อย เท่าไหร่นะ สามร้อยเจ็ดสิบ มั้ง ประมาณนะครับ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผม ไปครับ ยูฮู เดิมๆก็ถือว่าขับได้ได้โอเคนะ แต่ถามว่าขับสนุกไหมผมว่าด้วยความที่แบบรถมันเป็นรถแบบเนี้ย มันเป็นรถคลาสอะไรวะเดี๋ยวนะ มันเป็น modern supercar คือเข้าใจคำว่าซุปเปอร์คาร์ไหมมันมันมันน่าจะแรงกว่านี้อ่ะ แต่คือมันยังเป็นคลาส A อยู่เลยอ่ะ ซึ่งผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ มันไม่เหมาะที่จะเรียกซุปเปอร์คาร์มันมันดูแบบ มันดูไม่แรงเลยอ่ะทุกคน ในความคิดของผมอะนะ ผมคิดว่ามันมันไม่เหมาะมากๆเลยเครื่องยนต์นี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนครับว่า swap เครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ไม่เหมาะจริงๆครับเครื่องยนต์นี้นะ ก็โอเค ไปเปลี่ยนเป็นอะไรดี วี สิบ ห้า ลิตรเหรอ สามลิตร วี แปด Racing เอาเป็น วี แปด Racing ดีกว่านะครับผม นะ แล้วก็ยัดเทอร์โบคู่มาด้วย อื้อหือ แค่นี้ก็เปลี่ยนเป็น Class F แล้วนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สปอยเลอร์ใส่ดีไหม ผมไม่ใส่นะ ผมบอกไว้ก่อนว่าการแต่งรถมันจะต้องเป็นสไตล์ผมอยู่แล้วนะ เพราะว่าผมชอบแบบนี้นะฮะ มา ไปซิ่งกันดีกว่าทุกคนนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่นะครับ เสียงก็เปลี่ยนด้วยนะทุกคน แรงกว่าเดิมเยอะมาก แต่ว่า ออกตัวอาจจะยังไม่ค่อยดีครับ โดยเฉพาะเกียร์หนึ่งเนี่ยครับผม ผมไปจูนเกียร์แป๊บหนึ่ง เกียร์ตรงนี้นี่ เอาเกียร์หนึ่งเยอะๆหน่อย ไม่ได้ออกตัวดีๆหน่อย เมื่อกี้เหมือนอืดมากเลย เอเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบดิ โอเค โอ้แบบนี้แหละซุปเปอร์คาร์ครับผม นี่แหละ นี่แหละซุปเปอร์คาร์ครับ มันต้องแรงๆโว้ย ไปกันเลยพี่น้อง นี่ นี่แหละถูกใจผมมากครับ โอ้ยแล้วดูไฟ ไฟท้ายดิ ไฟท้ายคือแบบ สวยนะ สวย เป็นรูปตัว ยู นะครับ เท่ดี เท่ดี นี่เสียงมันต้องเล้าๆ รอบมันต้องมามาแบบนี้ เครื่องยนต์นี่แบบว่าพุ่งไปแบบหมื่น หมื่นเท่าไหร่เนี่ย เราใส่เครื่อง Racing มาด้วยครับ เกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบเลยนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราไปแข่งกันสักหนึ่งสนามครับ ขอสนามที่แบบว่า อันนี้แล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบสนามที่แบบว่าขับหลายๆรอบนะ ชอบสนามที่แบบว่าเป็นสปรินต์ขับแบบรอบเดียวพอนะ ดูซิว่าเราจะเจอใครบ้าง อ๋อ เจอคันอื่นบ้างครับผม ตอนแรกที่เราแข่งเนี่ย เราจะเจอแต่ ไอ แปด เพราะว่ามันเป็นซูเปอร์คาร์ที่แบบคลาส A ไง ถ้าเป็นซูเปอร์คาร์รุ่นอื่นๆ มันก็จะ เอส หนึ่ง ขึ้นตลอด เอส หนึ่ง เอส สอง อะไรแบบเนี้ย มา เราเจอรุ่นอื่นบ้างแล้วครับผม ไปครับ let's go ไอ แปด ลูกพ่อ ยาวไป มาครับ เจอ Lamborghini เจอ McLaren เจอ จี ที อาร์ ด้วยครับ ไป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  เราสวปเครื่องมาใหม่แล้วทุกคน เราแรงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ไปครับยิงยาว ยูฮู สองร้อย สามร้อยนี่มันต้องแบบนี้ดิซุปเปอร์คาร์ นี่ไงมันต้องแบบนี้ โอ้ จี ที อาร์ มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่แรงขนาดไหนเราก็แซงครับผม โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โหมาเร็วเกิน แลมโบกินี่เดี๋ยวเราจะต้องแซงแลมโบกินี่ให้ได้ครับผมชอบผมชอบเครื่องนี้ว่ารอบมันสูงดีไปไปไป ว่าไงแลมโบ เราจะตามนายให้ทันให้ได้ แซงครับ หนีแซงครับ <laughs> เรียบร้อย บ๊ายบาย นี่พอเราแซงแล้วเราก็แซงยาวไปเลยครับผมถ้าเป็นผมนะสมมุติว่าผมมีเงินจริงๆเนี่ยผมก็จะ เลือกซื้อเป็น Lamborghini นะครับ <laughs> ชอบ ชอบไปทาง Lambo มากกว่า บี เอ็ม ไม่ค่อยใช่แนวผมเท่าไหร่นะ บี เอ็ม ต้องเป็นคุณเซนนะเซนโซเซอะนะอันนั้นเขาเป็นสาย บี เอ็ม นะครับ เย้ ชนะใสๆเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าเราสวปเครื่องมาใหม่แล้วเราจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมเนี่ยผมเดาได้เลยนะไม่เกินไม่เกินสามร้อยครับผม เพราะว่ากว่าจะเค้นถึงสองร้อยห้าสิบใช้เวลานานมากนะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง วี แปด สามลิตร วี แปด Racing นะครับผม มาดูว่าได้เท่าไหร่ครับโอเคครับที่ ทู วัน let's go แหมออกตัวดีครับผมล้อไม่ฟรีครับ เย้ นี่แป๊บเดียวสองร้อยห้าสิบละ เครื่องเดิมไม่ได้แบบนี้นะครับ แรงไม่พอ ยาวไป ไปครับสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ ไปยิงยาวต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วตอนนี้ก็เป็นสามร้อย สี่ร้อยแล้วครับผม สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง สี่ร้อยห้า สี่ร้อยหกครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ โอ้ยเข้าโค้งเมื่อกี้ความเร็วรถไปนิดนึงนะครับ มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับโอ้โหมาเป็นงานประมูลเลยนะครับ <laughs> ประมาณสี่ร้อยนิดๆนะครับผม สุดยอด ดีนี่คือภายในของรถนะครับ ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยหน้าจอจะเป็นสีฟ้านะ เท่าที่ผมไปดูรีวิวมานะครับ ถ้าเป็น sport mode หน้าจอจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ยูฮู สุดยอด ก็ ผมว่ามันก็หน้าจอแบบนี้สวยดีนะ มันดูแบบล้ำสมัยดีนะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบอะไรที่มันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ คือถ้าความเร็วขึ้นขวารอบมันก็น่าจะขึ้นมาทางขวานะ ถ้าเป็นแบบจากขวามาซ้ายแล้วจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เราชินกับของเดิมมาเนาะ มาเจอแบบนี้ผมว่ามันอาจจะแบบ แปลกๆตาดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรดีกว่าว่าเท่าไหร่กี่วินะครับ อย่าไปดูเข็มความเร็วข้างหน้านะ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น เอ็ม พี เอช นะครับ ให้มาดูทางด้านขวามือนะครับ โอเค three two one let's go โอ้โห แป๊บเดียว <laughs> ประมาณสองวิได้มั้ง แรงมาก แรงมาก ต่อไปมาดูศูนย์ถึงสองร้อยกิโลเมตรนะครับ ได้เท่าไหร่ โอ้โห ดูดิ แป๊บเดียว <laughs> เร็วเกิน เร็วเกิน นี่แหละที่จะเรียกว่าซุปเปอร์คาร์นะ เครื่องเดิมมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แล้วครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปแข่งที่อื่นกันบ้าง ไปเลโก้ดีกว่าทุกคน หลายๆคนอาจจะเบื่อ map เดิมแล้ว ไปเลโก้บ้างดีกว่า ลองเอา modern ซุปเปอร์คาร์ไปแข่งแบบทางออฟโรดออฟโรดหน่อยดิ เออ ดูซิจะเป็นยังไงครับ เอาซุปเปอร์คาร์ไปทรมานนิดนึงเนี่ยทุกคน <laughs> ผมว่ามีแต่เละกับเละ นี่เฟอร์รารี่อะไรอย่างนี้นะ มาเอารถมาทรมานกันนิดนึงครับ let's go มาดิเพื่อน ตามมาเพื่อน บอกเลยรถใครขับสองนี่อาจจะมีมีร้องกันบ้างนะครับผม โอ้โหเป็นไงนะครับ ทะเลทรายครับผม ดิฟดิฟดิฟ ยิงยาวไป ยี่หูเอาเอา จี ที อาร์ หลุดโค้ง <laughs> ไม่ใช่ จี ที อาร์ อย่างเดียวเราก็หลุดด้วยโอ้ยพวกนั้นมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่เราก็ใช้ขอบทางให้เป็นประโยชน์ครับ ยาวไปยาวไป โอ้ยทางมันลื่นมาก พอๆกับการขับรถบนหิมะเลยนะครับผม ลื่นๆนะ ไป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  โอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง ยาวไปครับโอ้โหว่าไง จี ที อาร์ เบรกกันทำไมหรือ นี่ดิฟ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 อ๋อโคตรสวย นี่เข้าโค้งแบบสไลด์ครับยาวไป จี ที อาร์ ทำได้หรือเปล่า แวบ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะก็เม้นบอกกันได้นะครับ ผมจะได้นึกออกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องรีวิวรถคันนี้คันนี้นะ เรา power slide อย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน จี ที อาร์ จะแซงผมวะ <laughs> เข้าโค้งปกติดีกว่า เดี๋ยว เอ ไอ มันแซงเราได้ แต่ yamatum อะครับ สไตล์ yamatum มันต้องสไลด์อยู่แล้วนะ มันอดไม่ได้จริงๆว่ะ เจอโค้งนี่มันต้องเล่นนะ yeah สบายๆ ถ้าเป็นระดับซุปเปอร์คาร์เนี่ย ผมว่าจำเป็นต้องทำเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องรถมันแรงมาก แล้วพอมันแรงมาก ถ้าเกิดเป็นขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวเนี่ย มันจะลื่นนะผม มันจะลื่นแบบ มันจะ oversteer ตลอดเลยนะครับ แล้วมันก็จะเสียความเร็วตอนเข้าโค้งด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่า ใช้คีย์บอร์ดเล่นอะไรเงี้ย มันจะเบาคันเร่งไม่ค่อยได้นะครับ เฮ้ย มันมีที่เหินว่ะ ไปเหินสักนิดดีไหม ดีสิครับผม ไปฮะ ยาวไป สู่ความเบื้องหวังอันไกลโพ้น วู้ฮู้ นี่ คิดได้ไงเอาซุปเปอร์คาร์มาวิ่งตรงทะเลทรายนะฮะ นี่ถ้าเป็นของจริงนะผมว่าน่าจะติดติดแงกอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> พุ่งไปเลย วู้ฮู้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอด้วยรอด้วย ไปด้วยไปด้วย โอ้ยเพื่อนปัดแล้ว ไปครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ดิฟ นี่ดึงเบรกมือยาวๆ ยูฮูเอารถหรูมาส่งเต้าหู้สักนิดนึงนะครับ โอเค ไปครับผม นี่ถ้าผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักสองสามใบนะผมซื้อแน่นอนคันนี้ <laughs> รอดูหวยอย่างเดียว มา อย่าไปครับ อืม ไปครับผม เย้โอ้สวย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  เราไม่ดิฟเอาคะแนนนะครับ เราดิฟเอามันอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่าคันนี้มี perk อะไรให้อัพบ้างนะ เย้ มาครับ drift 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 โอ้ยได้สามแสนกว่าเลยเหรอ นี่ขนาด drift เล่นๆนะเนี่ยทุกคน เออแสดงว่าคันนี้ก็ drift ดีเหมือนกันนะ drift โอเคเลยครับเดี๋ยวมาดูซิว่ามี perk อะไรให้อัพบ้าง คันนี้มี perk drift ว่า โอ้ e-brake เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี Drift Trap Skill Score นะครับผมเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว แสดงว่าคันนี้นี่เอามาแต่งเป็นรถ drift เหมาะมากเลยครับ เพราะว่ามี perk drift มาด้วยนะครับทุกคน เจ๋งดี เจ๋งดี ยูฮู ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด นะครับผม ก็อยากให้ผมเล่นรถอะไรก็เม้นๆบอกกันนะครับ เราจะได้ไป หาข้อมูลมาแล้วก็มาแต่งซิ่งกันนะครับ โอ้แหกโค้ง ตุ่ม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 โอ้เรียบร้อยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานต่อไปนะครับทุกคน ก็ฝากๆกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงต้องลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ drift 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 โอ้ ไม่ทันแล้ว โอ้ เละเลย